สวัสดีครับโรงกลึงสันติการช่างและโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่นะครับ FTR 1854X นะครับที่อำเภอ ลำทะเมนชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับมาดูครับมา FTR 1854X ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทฟาร์มเทคนะครับ ใส่กับรถไถคูโบต้า L45 L47 L50 L5228 นะครับใส่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของฟาร์มเทคนะครับตัวนี้นะครับราคานะครับ ราคา 58,500 นะครับราคาณวันที่ 6 เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับไป สวัสดีครับคุณพี่ครับวันนี้นะครับ ถึงบ้านลูกค้าที่เรียบร้อยนะครับเป็น FTR 1854X นะครับให้กับคุณพี่นิพารัตน์ไวไทยสงฆ์นะครับเป็นคุณแม่นะครับอยู่ที่ตำบลช่องแมวอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับโทษนะครับคุณพี่ได้เบอร์โทรผมมาจากช่องทางไหนครับ
TikTok ครับ
ใน TikTok เลยครับโอ้ใน
ครับ
TikTok จะเห็นส่วนน้อยมากนะครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับไม่ว่าช่องดำหรือช่องส้มนะครับหรือช่องฟ้านะครับติดตามได้เลยนะครับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำวิธีเรื่องการใช้งานและเรื่องการรับประกันนะครับครับเริ่มจากฝั่งทางนู้นก่อนก็ได้ครับ ครับโซ่เบอร์120แบบหนาพิเศษของทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับเติมน้ำมันเข้านี่นะครับ เติมน้ำมันถ่ายออกจุดล่างสุดตรงนี้นะครับครับเติมถึงระดับนี้ถือว่าใช้ได้แต่ตอนนี้บริษัทเติมมาจากโรงงานเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรนะครับคือพร้อมใช้ นะครับแล้วก็ขาสกีปรับตั้งได้นะครับถึงเวลาจะใช้งานปรับขึ้นนะครับปรับขึ้นตามระดับจะเอาความลึกหรือความตื้นได้ นะครับพลาสติกตัวนี้นะครับเป็นแบบแข็งพิเศษนะครับของทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับนี่นะครับจะมี นะครับนวัตกรรมใหม่นะครับแผ่นกันสึกนะครับ ของห้องโซ่นะครับแบบใหม่นะครับแล้วก็ นะครับเรื่องฝากระโปรงนะครับ ฝาท้ายนะครับ หนา สองชั้นนะครับชั้นละ3มิลรวมเป็น6มิลนะครับชั้นแรกก็จะเสริม ลูกขาสปริงชั้น2จะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายจะเป็นระบบตัว S นะครับ S curve นะครับปั่น ปาดดินเรียบนะครับเป็นตัว S นะครับแล้วก็ขาสปริงนะครับ ขาสปริงนี่นะครับปรับตั้งได้ ปรับตามรูได้ปรับเปิดฝาขึ้นได้นะครับแล้วก็เอาสลักนี้ใส่ได้ นะครับแล้วก็ อยากให้สูงขนาดไหนแล้วก็ปรับตามรูนี้ได้นะครับทั้ง2ตัวนะครับพร้อมกัน นะครับแล้วก็มาถึงห้องเกียร์นะครับห้องเกียร์นะครับเป็นของบริษัทฟาร์มเทคเลยนะครับ ตีตาของบริษัทฟาร์มเทค นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่ล่าสุดก็จะมีจุกนะครับจุกเกลียว นะครับแล้วก็จุกเกลียวทั้งสองด้าน นะครับจุกเกลียวทั้งสองด้านนะครับแล้วก็หัวเกียร์นะครับมีตาแมวดูระดับน้ำมัน นะครับตาแมวดูระดับน้ำมันแล้วก็ห้องเกียร์นะครับเป็นห้องเกียร์ใหญ่นะครับหัวเกียร์ใหญ่ นะครับหัวเกียร์ใหญ่ดีตรงไหนครับลูกปืนใหญ่เฟืองใหญ่นะครับ เฟืองแบบเฉียงนะครับลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้ดีนะครับดูระดับน้ำมันได้นะครับไม่ว่าน้ำมันดำหรือน้ำมันขาดดูตรงนี้ได้นะครับ พิเศษจากทางร้านเราคือทำหัวจระบีให้ นะครับทำพิเศษอัจระบีให้เติมน้ำมันได้ใส่จระบีได้นะครับตอนนี้เราใส่จระบีมาแล้วเติมน้ำมันมาแล้วเรียบร้อยนะครับถึงพร้อมใช้ได้เลยแล้วก็ขาสกีเป็นขาสกี2ชั้น นะครับกันเสื้อลูกปืนด้วยฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งกันขี้ดิน นะครับแล้วก็ เสื้อนะครับเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อใหญ่เสื้อใหญ่ลูกปืนใหญ่นะครับเสื้อใหญ่เป็นลูกปืนใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานเป็นลูกปืนใหญ่แน่นอนนะครับใส่ได้ทั้งจระบีใส่ได้ทั้งน้ำมัน ตอนนี้เราใส่ให้ทั้งสองอย่างแล้วคือพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไร นะครับแล้วก็เรื่องใบนะครับ เรื่องใบโรตารี่นะครับ ใบโรตารี่หนา7มิล นะครับใบโรตารี่หนา7มิล ตัวนี้เป็นรุ่น9แถวปั่นนะครับแถวละ6ใบเป็น54ใบนะครับ9แถวปั่นนะครับ54ใบนะครับแล้วก็เรื่องของแถมนะครับ แถมสลักครบทั้ง3นะครับ จากทางบริษัทมาเลยครบทั้ง3นะครับแล้วก็เสื้อจากทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับเสื้อจากโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์นะครับแล้วก็เรื่องการรับประกันนะครับ รับประกัน1ปีจากทางบริษัท นะครับมีสแกน QR code นะครับฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไหล่นะครับแล้วก็แผ่นเพจสินค้า มีครบนะครับแล้วก็ทางร้านเรานะครับเขียนใบรับประกันให้ทุกครั้งนะครับส่วนหนึ่งจะส่งคืนบริษัทนะครับส่วนหนึ่งจะให้ลูกค้านะครับเราจะทำการ เขียนให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ เรื่องการรับประกันดีแน่นอนนะครับเรื่องบริษัทฟาร์มเทคนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของแถมนะครับยอยอีกตัวหนึ่งนะครับแถมมาครบพร้อมใช้นะครับ ท่านใดนะครับเห็นคลิปนี้นะครับ เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศนะครับท่านใดสนใจสินค้านะครับแต่ยังไม่ทราบว่าจัดไฟแนนซ์แบบไหนนะครับโทรมาสอบถามเราได้ที่เบอร์โทร 0831294255 0802013156 นะครับเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ผมขอสอบถามหน่อยครับพี่เอาโรตารี่ฟาร์มเทค FTR 1854X ตัวนี้เอาไปใส่รถไถรุ่นไหนครับ
50ครับ L5018
คูโบต้า L5018 นะครับโอเคนะครับพี่เห็นโรตารี่ฟาร์มเทคแล้วรู้สึกเป็นไงครับ
อยากลองใช้ดูครับ
อยากลองใช้ดูนะครับ
ครับ
ครับลองใช้ดูแถบนี้ เป็นงานนาหรืองานไร่ครับ
งานนาครับ
งานนาซะส่วนมากเนาะ
ครับ
โอ้งานนาซะส่วนมากโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับสามารถปั่นได้ทั้ง นาและไร่นะครับท่านใดนะครับใช้กับงานไร่ก็โทรสอบถามได้หรืองานนาก็โทรสอบถามได้นะครับ วันนี้เรา บริการยังไงครับมาถึงว่าแล้ว
ดีมากครับเอา
ครับดีมากเลยเนาะ
ลงให้ด้วยครับ
เอาลงให้ด้วยเนาะครับ
ครับ
ถึงจะให้เราลงให้หรือจะเอาประกอบใส่รถก็ได้ทั้งสองนะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ